ออนซอนข้าวงามครับพี่น้อง พู้น ข้าวหอมมะลิจากร้อยเอ็ด โอ้ มาเบิ่งข้าวงามคัก เอาถ่ายไปให้พวกพี่น้องทางเมืองนอก ทางกรุงเทพเขาเจ้าเห็นบรรยากาศ งามคักขนาดเลย
ไปเลย ตรงไปเลยรวดไป
มีแต่
ยังไง
กอใหญ่ใหญ่ครับ กอใหญ่ใหญ่ข้าวบ่ล้มพร้อม ข้าวงามครับ ออนซอนคักครับ งาม บรรยากาศก็ดี ครับ เออ ถ่ายไปนี่ส่ำพู้นแหล้ว ต้นข้าว สูงเพียงคอคนแหล้ว คนร้อย สูงร้อยห้าสิบหกนี่ ส่ำคอ <laughs> เบิ่งเบิ่งครับ กอข้าวงามอีหลีครับ ปีนี้
ตัวเล็กเลยนะ
แต่ว่าถ้าราคาข้าวดีก็สิจักหน่อยอะพู้นครับ
โอ้เท่าแน็กเลยอ่ะ
เพียงคอเลยครับ
พ่อเลยมันสูง
สูงเท่าใดแน็ก
ร้อยห้าสิบห้า
เออ คนร้อยห้าสิบห้าเท่าเพียงคอครับ ต้นข้าว โอ้ งามเหลือร้ายครับ
โอ้ถ่ายเป็นภาพนิ่งอ่ะ
ถ่าย เออ ลงลง ลงไปใหม่ ถ่ายภาพนิ่ง ลงไปใหม่ ลงไป อุ้มฮอดหมาครับ พาหมามาเบิ่งข้าวนำ ครับ ข้าวงามออนซอนอีหลีครับ อ้าว ถ่ายแล้ว อือ ครับ นี่ข้าวหอมมะลิครับ ข้าวหอมมะลิครับ ของจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อุ้ยสวยตัวหนักมากเลย
ถ้าราคาข้าวดีดีนี่ โอ้ย ชาวนาเขาเจ้านี่มีกำลังใจขึ้นหลายเลยล่ะครับ ข้าวงามปานนี้ สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง สิเอาไปลง YouTube ให้พี่น้องทางกรุงเทพกรุงไทย ทางเมืองนอกเมืองนาเขาเจ้าเห็น ว่าปีนี้นี่ข้าวบ้านเรานี่งามงามหลายครับ น้ำก็บ่ท่วมพร้อมปีนี้ ครับ พู้น พู้นล่ะครับ นาผมฮอด อั่น เถียงขาวขาวพู้นล่ะครับ เถียงนาขาวขาวพู้นล่ะครับ ก็นี่ครับ ครับ ฝั่งนี้บ่ได้เฮ็ด อั่น นาปรังสองรอบนะครับ มันก็เลย อั่น ข้าวก็เลย อั่น งามกว่าอีกฝั่งหนึ่งอยู่ ผมจะมีสองฝั่งครับ อั่น ฝั่งนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งของอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับ แต่ว่าข้ามน้ำไปที่ผมบ่ได้ถ่ายนั่น มันสิเป็น อั่น ฝั่งทางบ้านหมู่ผมครับ ทางพู้นหมู่ผมสิเฮ็ดนา นาปรังสองรอบครับ ครับผม บัดนี้พอเราเฮ็ดนาปรังสองรอบนี่ มันสิเฮ็ดให้เราเฮ็ดนาปีช้าลงจักหน่อยนะครับ แต่ว่าฝั่งพี้นี่มันบ่มีน้ำหลายอะนะครับ แล้วก็เฮ็ดบ่ไหวนำล่ะครับช่วงนั้น มันช่วงที่ว่าโควิดมาใหม่ใหม่ผมก็เลย ก็เลยบ่ช่วยพ่อเฮ็ดนำล่ะครับ เพิ่นเฮ็ดก็เลยเฮ็ดเฉพาะฝั่งนั้นฝั่งเดียว ฝั่งนี้ก็เลยรอเฮ็ดข้าวนาปรัง ไอ้ นาปี มันก็เลยงาม เสียงลมอาจสิแรงจักหน่อยเด้อครับ เพราะว่าถ่ายโทรศัพท์ถ่ายอยู่กลางทุ่งเลย ลมหนาวก็กำลังพัดมา บรรยากาศก็ดีดีครับ บ่ร้อน ครับ มาเบิ่ง เดี๋ยวผมสิพาย่างขึ้นไปเบิ่งเรื่อยเรื่อยครับ ไปย่างไปก่อน ย่างขึ้นไป ปล่อยมันเลยก็ได้ มันบ่ลงดอก ข้าว ต้นข้าวมันบ่ลงดอก อืม เอาหมาน้อยมานำครับ ปล่อยลงนี่มันกระโดดสักต้นข้าว มันกระโดดสักต้นข้าว เสียดายรำข้าวมันหัก คอข้าวมันหักนะครับ รำข้าวมันหัก ก็ถอกออกนะครับ ก็เลยต้องอุ้มมัน ครับ งาม งามอีหลีครับ อืม อู้ย ออนซอนครับ งามครับ บ่สมกับมาเฮ็ด เสียแรงเลยครับ นี่ น้ำท่วมพร้อมครับปีนี้ นี่ถ่ายแบบสดสดเลย ถ่ายวันที่เจ็ด เดือนพฤศจิกา หกสาม หกสามครับ งามดีครับ พู้นล่ะ ยาวฮอดพู้นล่ะ ก็ฮอดนั่นล่ะครับ ที่ อั่น ยาวขึ้นไปหม้องเพิ่นย่างไปนี่ล่ะครับ สุดหั้น แล้วก็ฮอดต้นแก่นั่นล่ะครับ ฮอดต้นแก่นั่นล่ะ ก็ยาวขึ้นไป แต่ว่าหม้องกลาง ล็อกกลางสิมีของ อั่น เป็น เป็นพี่น้องอยู่ครับ บ่แม่นของผมหรอก สิเป็นของพี่น้อง ยาวขึ้นไปของผมก็สิเป็นล็อกอีกฝั่งหนึ่ง มันสิกั้นกลางกันนะครับ เพราะว่า พ่อใหญ่แม่ใหญ่แต่กี้เพิ่นก็ เพิ่นก็แบ่งเนาะ แต่กี้ก็แม่นของเพิ่นล่ะคลองเดียวเนี่ย แต่ว่า พอ เพิ่น เสียไปแล้วเพิ่นก็แบ่งให้ลูกให้หลาน แบ่งให้ ผู้นั้นผู้นี้แหน่ไปจั่งซี้ล่ะครับ มันก็เลยเป็น อ่า นา ผู้ อั่น ผู้นั้นแหน่ผู้นี้แหน่นี่นี่ครับ งามคักครับ ข้าวงาม ออนซอนถ่ายไว้นะครับว่าปี ปีนี้ก็เป็น เป็นปีที่ ที่งามครับ ปี งามอีหลีครับ ปีนี้มัน งามกว่าทุกปีอะนะครับ สองสามปีว่างหั้นก็ เทิงน้ำท่วมแหน่ เทิง เพลี้ย เทิง แมง เทิงนก เทิงหยังครับมา แต่ว่าปีนี้งาม งามคัก คนเฮ็ดนา เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเขาเจ้าก็สิ มีกำลังใจเดะ เฮ็ดเห็นข้าวงามครับ เฮ็ดนามันก็เมื่อยครับ เมื่อยอีหลีล่ะ แต่ว่าพอเราเฮ็ดนาเรา มันก็งาม เราก็ พอใจเนาะ นี่ครับ แต่ว่าไร่นี้มันล้ม มันล้มครับ ไร่เดียวนี่ล่ะครับมันล้ม เพราะว่า น่าสิเป็นที่ตอนนั้นผมหว่านปุ๋ย ใช้เครื่องหว่านแล้วก็ ผมหว่าน ผมปรับ ปรับมัน ช่วงนั้นน่ะซื้อมาแรกแรกเนาะ ซื้อมา ประมาณสามพันกว่ามั้ง บัดนี้เรา ทันได้เคยใช้ บัดไปปรับมันออก ปรับแรงหลาย ข้าวมันก็ งามอยู่แล้วนะ แล้วใส่มันหนาไปมันก็เลยล้มแหมครับ ถูกลม หนาวพร้อม เลยล้มก็เลย นี่ไป แต่ว่าเฉพาะไร่เดียวนี่ล่ะครับ หมู่อื่นก็ โอเคอยู่ ธรรมดาอยู่ ครับงามงาม ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ไว้ อั่น ส่งให้พี่น้อง ต่างประเทศเบิ่งนำนั่นล่ะครับ ก็เลยถ่าย นี่ผมออนซอน อ่า ปีนี้งาม นะครับ จด ฮอดริม สิลงพู้นล่ะครับทางนั้น ครับ โอเคครับพี่น้อง คันซั้นผมก็ขอปิดคลิปส่ำนี้ล่ะครับ ครับผม สวัสดีครับ